ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรีวิว Toyota Hilux BEV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะไฟฟ้าล้วนแบบละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่ห้องโดยสารภายในไปจนถึงราคาที่คาดว่าจะวางจำหน่ายสำหรับใครที่กำลังคิดจะเป็นเจ้าของรถกระบะพลังงานไฟฟ้าคันนี้ห้ามพลาดเลยครับ ตั้งแต่แรกเห็น Toyota Hilux BEV ปี สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมดีไซน์แนวคิด แข็งแกร่งและคล่องตัว ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hilux Generation ใหม่ รุ่นไฟฟ้าจะไม่มีฝากระจังหน้าแบบดั้งเดิม แต่เปลี่ยนเป็นด้านหน้าที่เรียบลื่นดูทันสมัย และลู่ลมมากขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียว และซุ้มล้อขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้รถดูดุดันแข็งแรงแม้จะเป็นรถ อี วี ก็ตามตัวรถยังคงใช้โครงสร้างแบบแชสซีแยกตัวถังหรือ Body on Frame ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความทนทานในแบบฉบับ Hilux และในหลายตลาดจะมีเฉพาะตัวถังแบบ Double Cab เท่านั้น ภายใต้ตัวรถ Hilux BEV มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้า และแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจแบตเตอรี่ขนาดประมาณ ห้าสิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงถูกติดตั้งไว้ต่ำในโครงสร้างรถ ช่วยเพิ่มความมั่นคงทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด โตโยต้าประเมินระยะทางการขับขี่ไว้ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งอาจไม่ใช่ตัวเลขที่สูงมาก เมื่อเทียบกับรถ อี วี บางรุ่น แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในไซต์งานฟาร์ม หรือการใช้งานประจำวันเมื่อมีจุดชาร์จที่บ้านหรือที่ทำงาน ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Hilux BEV ให้ความรู้สึกแตกต่างจาก Hilux Diesel อย่างชัดเจน ระบบไฟฟ้าให้การขับขี่ที่เงียบนุ่มนวลและอัตราเร่งที่คล่องตัวเกินตัวสำหรับรถกระบะขนาดนี้เมื่อออกนอกเส้นทางรถ ยังคงความสามารถออฟโรดที่น่าประทับใจด้วยโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ และระบบ Multi-Terrain Select ที่ช่วยกระจายแรงบิดและแรงเบรกให้เหมาะกับพื้นผิวอย่างโคลนหิน หรือทรายแม้ความสามารถในการลากจูง และบรรทุกอาจลดลงเล็กน้อยจากรุ่นดีเซลเนื่องจากน้ำหนักของแบตเตอรี่แต่ก็ยังให้การยึดเกาะแบบ สี่ สี่ และความสามารถในการลุยน้ำตามมาตรฐาน Hilux ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกทันสมัย ได้แรงบันดาลใจจาก Toyota Land Cruiser รุ่นใหม่ มาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment ขนาดเดียวกันรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนและ